แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะตักเสิร์ฟแล้วนะนี่ดู ต้มยำกุ้งนะคะ กุ้งนิ่มนะคะเป็นกุ้งแม่น้ำนะตัวโตๆเลยนะคะเพื่อนๆเรามาตักเสิร์ฟ โอเคค่ะเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแล้วก็ใส่กุ้งได้เลยค่ะ อันนี้เราจะมาใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆนี่นะคะกุ้ง นี้จะเป็นมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆเอาไปช่วยตัดนิดนึงเพื่อให้รสมันกลมกล่อมเข้มข้นเนาะนี่ใบมะกรูดนี้เราจะใส่ทีหลังนะคะเพื่อให้ความสวยงามนะใส่พร้อมกันแล้วมันจะดำนะคะทุกคน ต้มยำน้ำข้นนะแซ่บๆเลยนะคะเพื่อน เพื่อน กุ้งแม่น้ำต้มยำของเรานะคะต้มยำกุ้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เดือดอีกรอบนึงก็ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเราทำต้มยำน้ำข้นนะคะเราก็เติมนมลงไปเลยนะคะเพื่อน ใกล้รับทานแล้วเราก็ปรุงได้นะคะอยากให้ดูนิดนึง วันนี้ดาจะมาทำต้มยำกุ้งนะคะเพื่อนๆต้มยำกุ้งนะคะกุ้งแม่น้ำนะคะตัวโตๆเลยนะคะทุกคนค่ะ เราก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ถ้าเราอยากใส่เห็ดอะไรเราก็สามารถใส่ได้นะสามารถใส่ได้หลายอย่างนะคะแล้วก็ นี่นะคะกุ้ง ใส่ลงไปเลยนะคะต้มยำกุ้งตัวโตๆนะคะ วันนี้ดาจะมาทำต้มยำกุ้งนะคะเพื่อนๆต้มยำกุ้งนะคะกุ้งแม่น้ำนะคะตัวโตๆเลยนะคะทุกคน เราไปทำกันเลยจ้าไปทำต้มยำกุ้งนะคะ สไตล์บ้านๆเลยจ้า จะใส่เครื่องต้มยำนะคะเราก็เริ่มจากมาเพื่อความแซ่บนัวนะคะนม ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปิดไฟนะคะนี่เราก็โรยนะคะไปเรื่อยนะคะเพื่อน เราไปทำกันเลยจ้าไปทำต้มยำกุ้งนะคะ สไตล์บ้านๆเลยจ้า จะใส่เครื่องต้มยำนะคะเราก็เริ่มจากมา แซ่บหลายใส่หลายนะคะก็สามารถคนได้แล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากุ้งเราสุกแล้วนะคะนี่นะคะกุ้งเราตัวใหญ่ๆสุกแล้วนะคะ เปิดกันนะคะทุกคนว้าว ว้าว เราก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ถ้าเราอยากใส่เห็ดอะไรเราก็สามารถใส่ได้นะสามารถใส่ได้หลายอย่างนะคะแล้วก็ นี่นะคะใบมะกรูดกับพริกบุบเราก็ใส่ลงไปเลยได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปรุงรสนะคะเพื่อนๆ เราไปทำกันเลยจ้าไปทำต้มยำกุ้งนะคะ สไตล์บ้านๆเลยจ้า จะใส่เครื่องต้มยำนะคะเราก็เริ่มจากมะไคร้แล้วก็หัวหอมนะคะมะเขือเทศก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะเพื่อให้น้ำมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็เปรี้ยวนะคะเป็นธรรมชาตินะคะทุกคน ขามเปียกใส่ไปก่อนเลยนะคะให้มะขามเปียกละลายนะไม่ต้องคั้นนะเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวเราตักออกทีหลังได้แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปนะคะ ข่าตะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เดือดอีกรอบนึงก็ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเราทำต้มยำน้ำข้นนะคะเราก็เติมนมลงไปเลยนะคะเพื่อนซอสไปหน่อยนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะทุกคน ผงนัวนะคะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆปรุงรสนะคะเติมน้ำปลาไปนิดนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เห็ดนะคะอันนี้ปลาเราซื้อมานะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาดูเครื่องต้มยำนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีนี่นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใกล้รับทานแล้วเราก็ปรุงได้นะคะอยากให้ดูนิดนึง ขามเปียกใส่ไปก่อนเลยนะคะให้มะขามเปียกละลายนะไม่ต้องคั้นนะเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวเราตักออกทีหลังได้แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปนะคะ ข่าตะนี้จะเป็นมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆเอาไปช่วยตัดนิดนึงเพื่อให้รสมันกลมกล่อมเข้มข้นเนาะนี่ใบมะกรูดนี่เราจะใส่ทีหลังนะคะเพื่อให้ความสวยงามนะใส่พร้อมกันแล้วมันจะดำนะคะทุกคนกันนะคะทุกคนว้าว ว้าว นี่นะคะกุ้ง ใส่ลงไปเลยนะคะต้มยำกุ้งตัวโตๆนะคะ ต้มยำน้ำข้นน้ำแซ่บๆเลยนะคะเพื่อน เพื่อน กุ้งแม่น้ำต้มยำของเรานะคะต้มยำกุ้งซอสไปหน่อยนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะทุกคน ผงนัวนะคะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆซอสไปหน่อยนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะทุกคน ผงนัวนะคะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆใส่แล้วก็ปิดฝานะคะไม่ต้องคนนะคะจะได้ไม่คาวนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวรอเดือดแล้วก็เรามาใส่เห็ดนะคะอีกทีหนึ่งนะคะ
ปิดเลย
แล้วก็ใส่เห็ดนะคะอันนี้ปลาเราซื้อมานะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาดูเครื่องต้มยำนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีนี่นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่แล้วก็ปิดฝานะคะไม่ต้องคนนะคะจะได้ไม่คาวนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวรอเดือดแล้วก็เรามาใส่เห็ดนะคะอีกทีหนึ่งนะคะ
ปิดเลย
ใส่แล้วก็ปิดฝานะคะไม่ต้องคนนะคะจะได้ไม่คาวนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวรอเดือดแล้วก็เรามาใส่เห็ดนะคะอีกทีหนึ่งนะคะ
ปิดเลย
แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะตักเสิร์ฟแล้วนะนี่ดู ต้มยำกุ้งนะคะ กุ้งนิ่มนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำนะตัวโตๆเลยนะคะเพื่อนๆเรามาตักเสร็จ เราก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ถ้าเราอยากใส่เห็ดอะไรเราก็สามารถใส่ได้นะสามารถใส่ได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ นี่นะสดนะคะแซ่บๆเลยนะคะเพื่อนๆน่าทานมากค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยทุกคนตัวใหญ่ๆเลยค่ะทำเองนะคะ อร่อยจ้า ทานด้วยกัน ใกล้รับทานแล้วเราก็ปรุงได้นะคะอยากให้ดูนิดนึง แล้วก็เดือดอีกรอบนึงก็ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เราทำต้มยำน้ำข้นนะคะเราก็เติมนมลงไปเลยนะคะเพื่อนสดนะคะแซ่บๆเลยนะคะเพื่อนๆน่าทานมากค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยทุกคนตัวใหญ่ๆเลยค่ะทำเองนะคะ อร่อยจ้า ทานด้วยกันค่ะใบมะกรูดกับพริกบุบุเราก็ใส่ลงไปเลยได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ขามเปียกใส่ไปก่อนเลยนะคะ ให้มะขามเปียกละลายนะไม่ต้องคั้นนะเพื่อนๆเรา เดี๋ยวเราตักออกทีหลังได้แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปนะคะ ข่าตะ เราไปทำกันเลยจ้าไปทำต้มยำกุ้งนะคะ สไตล์บ้านๆเลยจ้า จะใส่เครื่องต้มยำนะคะเราก็เริ่มจากนี้จะเป็นมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆเอาไปช่วยตัดนิดนึงเพื่อให้รสมันกลมกล่อมเข้มข้นเนาะนี่ใบมะกรูดนี่เราจะใส่ทีหลังนะคะ เพื่อให้ความสวยงามนะใส่พร้อมกันแล้วมันจะดำนะคะทุกคนนี่จะเป็นมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆเอาไปช่วยตัดนิดนึงเพื่อให้รสมันกลมกล่อมเข้มข้นเนาะนี่ใบมะกรูดนี่เราจะใส่ทีหลังนะคะ เพื่อให้ความสวยงามนะใส่พร้อมกันแล้วมันจะดำนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เสร็จค่ะสดนะคะแซ่บๆเลยนะคะเพื่อนๆน่าทานมากค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยทุกคนตัวใหญ่ๆเลยค่ะทำเองนะคะ อร่อยจ้า ทานด้วยกันค่ะ แซ่บหลายใส่หลายนะคะก็สามารถคนได้แล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากุ้งเราสุกแล้วนะคะนี่นะคะกุ้งเราตัวใหญ่ๆสุกแล้วนะคะ มะขามเปียกใส่ไปก่อนเลยนะคะ ให้มะขามเปียกละลายนะไม่ต้องคั้นนะเพื่อนๆเรา เดี๋ยวเราตักออกทีหลังได้แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปนะคะ ข่าตะ ปรุงรสนะคะเติมน้ำปลาไปนิดนะคะทุกคน ซอสไปหน่อยนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะทุกคน ผงนัวนะคะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่เห็ดนะคะอันนี้ฟ้าเราซื้อมานะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาดูเครื่องต้มยำนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีนี่นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะนี่ก็จะเป็นใบคมเลื่อยแล้วก็อันนี้จะเป็นพริกสดนะคะพริกบุบุสักหน่อยนึงนะพอจะได้รสชาติแล้วก็มะนาวนี่ก็เอาไปปรุงตอนใช้แล้วก็หัวหอมนะคะมะเขือเทศก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะเพื่อ ให้น้ำมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็เปรี้ยวนะคะเป็นธรรมชาตินะคะทุกคน ปรุงรสนะคะ เติมน้ำปลาไปนิดนะคะทุกคน แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะตักเสิร์ฟแล้วนะ นี่ดู ต้มยำกุ้งนะคะ กุ้งนิ่มนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำนะตัวโตๆเลยนะคะเพื่อนๆเรามาตักเสิร์ฟเพื่อความแซ่บนัวนะคะนม ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปิดไฟนะคะ นี่เราก็โรยนะคะไปเรื่อยนะคะเพื่อน แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะตักเสิร์ฟแล้วนะ นี่ดู ต้มยำกุ้งนะคะ กุ้งนิ่มนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำนะตัวโตๆเลยนะคะเพื่อนๆเรามาตักเสิร์ฟ ปรุงรสนะคะ เติมน้ำปลาไปนิดนะคะทุกคน ปรุงรสนะคะ เติมน้ำปลาไปนิดนะคะทุกคน ปรุงรสนะคะ เติมน้ำปลาไปนิดนะคะทุกคน นี่จะเป็นมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆเอาไปช่วยตัดนิดนึงเพื่อให้รสมันกลมกล่อมเข้มข้นเนาะนี่ใบมะกรูดนี่เราจะใส่ทีหลังนะคะ เพื่อให้ความสวยงามนะใส่พร้อมกันแล้วมันจะดำนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นใบคมเลื่อย แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกสดนะคะพริกบุบุสักหน่อยนึงนะพอจะได้รสชาติแล้วก็มะนาวนี่ก็เอาไปปรุงตอน แล้วก็เดือดอีกรอบนึงก็ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เราทำต้มยำน้ำข้นนะคะ เราก็เติมนมลงไปเลยนะคะเพื่อนนะคะ ใบมะกรูดกับพริกบุบุเราก็ใส่ลงไปเลยได้เลยนะคะ